สวัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL กลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณแฟน เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์อะไรด้วยค่ะเมื่อในยุคกรุงเทพค่ะยุคตลาด ตลาดมารวยโครงการสามโครงการสี่นะคะ ก่อนปิดฤดูกาลค่ะ ทั่วกรุงเทพก่อนปิดฤดูกาลนะคะ ต้องกรุงเทพรอบสุดท้ายค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะ มาเลยค่ะมาแล้วทีมงานเจก่อนเสร็จแล้วค่ะนี่ พร้อมทำการแสดงได้แล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านหักลูกมะนาวบ้านหักลูกหักแพงนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ลูกๆค่ะ มาแล้วมาเลยค่ะ ก่อนปิดฤดูกาลค่ะทัวร์ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนปิดฤดูกาลค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะเอาดันดันซ้อนหอดสามสี่หมื่นที่เขานะคะ ช่วงปลายยกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทีมงานเจก่อนเสร็จสิ้นทุกยิ่งทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวทีมจอกับทีมไฟค่ะ เสร็จสิ้นที่เรียบร้อย ตลาดมารวย นะคะ ร้านปูนค่ะแม่เกาะแม่ตะกี้ก็เล่นอยู่ร้านจีดินค่ะนี่ มาเลยเพิ่นก็เลยขึ้นมาเล่นอยู่ร้านปูนค่ะ อากาศดีค่ะเย็นจะสวยค่ะ อ่าค่ะทีมงานเจก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนปิดฤดูกาลทัวร์กรุงเทพนะคะ ยิ้มหายิ้มหกวันที่ยิ้มหกก็เป็นงานเจ้าภาพค่ะ งานทำบุญงานฟรีค่ะอยู่ป่าจีนนะคะ ยิ้มเจ็ดก็เดินทางกลับบ้านค่ะกลับอีสานไป เตรียมตัวปิดวงนะคะฤดูกาลหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับฤดูกาลนี้เลยอีกที่หางานค่ะก็จบแล้วค่ะ ที่เราคิดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี สุขกำลังใจค่ะ คุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์เลยเลยครับ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อใดกะ ลางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายกลางคืนกันถ่ายกลางคืนก็สิ มื้อใดรถจอดก็ก็บ่ได้ถ่ายแล้วนี่ก็ ปวดหัวลางเทื่อก็ปวดฟันไปจั่งซั้นล่ะค่ะช่วงสถานที่แล้วก็ ตัวเองก็ ก็แก่ก็เฒ่าแล้วล่ะค่ะก็ แต่ก็เต็มใจคือเก่าล่ะค่ะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เจ้กอแฟนคลับ เอฟ ซี ลูกมะนาวลูกฮักแพงทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์เจ้กอล่ะค่ะ ขอบคุณมากมาย ติดวงนี่ก็สิ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะค่ะ บ่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ ทีมงานเจ้กอเจ้กอเจ้หนก็บ่มีหยังไรสิตอบแทนนอกจากได้กด คิดฮอดคิดถึงส่งกำลังใจให้แฟนคลับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วตรวจงานตรวจการเรียบร้อยแล้วค่ะ ตลาดมารวยนะคะโครงการสามโครงการสี่สมุทรปราการค่ะ ชื่อหา เดี๋ยวจะทีมงานไฟกับทีมงานจอครับ ที่ใช้สีกันเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศเย็นดีค่ะ ลมเย็นดีโชยๆค่ะ มันมีฝนนะคะมื้อนี้ มามาให้กำลังใจหลายๆเลยค่ะช่วงก่อนปิดฤดูกาลค่ะ มาแล่นลงไว้ด่าพี่เพียง อืมเอาหนาไป นี่แม่รถเขาแล่นเขาก่อน บ่ได้นอนนี่นั่น โอ้ไปเฮ็ดงาน
สี่โมงเจ๊
สี่โมงบ่ได้ดอก
ลงไป
ไอ้แสดงหาโมง
โอ้ยผมเลิกตีสามลงเมื่อน่ะ
ไม่ได้เลิก
มีเรื่องที่สามหรอพี่ ผมว่าซะซะล่ะ
ตีสามใส่มี
นี่น่ะมือน่ะ
มามีดอกตีสามไม่ได้ตีหนึ่งซะละ หกคน
เดี๋ยวผมว่าตีสามเด้อ
โอ้ยคนละก็ถอยไป
มือตีห้านั่น จอดนี่ลำดีแล้ว
บ่เอาดากมันเขา จอดนี่ลาเอาดากเขา แล้วค่อยต่อสายไฟได้ง่าย โค้งมาพี่ หักมา หักมาหักมาหลายหักเข้ามาพี่ไหม หักมา มาอีกหักมาเลย มา หักมา แล้วหนาไปบัน หักเข้าไปเออ ไปอีกไปอีก แล้วก็ตรงไป หาไปหน่อยหนึ่งพอพอพอรถเขาเขาได้แล้วล่ะ โอเคดีละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี จ้า